เข็น
เอาไปเลย
นี่
เห็นอะไรเหรอ
เถง
ของป๊าก่อนเลย
ต่อไปโบจับ
ให้เด็กเทงจับ
เด็กเทงจับ
จับต่อเร็ว
จับ
ต่อไปนี้นะ
ยังกับโรตี
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่ยังไม่ถ่ายวิดีโอ
รางวัลสูงสุด1.5 ล้านนะ
ถ่ายเร็วๆสิ
ซอสูงสุด1.5 ล้านนะ
เปิดบ้างดิ
เสียภาษี1.4 ล้าน
พี่กีดต่อไปพี่กีด
อะไรเอ้ยเลือกเองเลือกเอง
เลือกเองเลือก
ป้าจับค่ะอยากจับ
ลองมันติดกันนะดูดิมันติดกันมันติด
ที่ไหนวะ
บอกรางวัลมาดิเท่าไหร่
มีเงินอยู่ในนั่นเหรอ
มีเงินอยู่ในนั้นเหรอ
เค้ง
อันเบาแบงค์พัน
มาป้าจับได้
ตัวอะไรไม่รู้
ได้หมมา
ขอสนาเลย
โอเคมาไหน
เท่าไหร่วะ
แบงค์ร้อย
เอาไหน
400แบงค์ร้อยเป็นปึก450 บาท
บอกแล้วไง
500
บอกแล้วไง1.5 ล้าน 500,000เสียภาษี1.4 ล้าน
เท่าไหร่
ชื่ออะไร
น้อยจริงเท่าไหร่
น้องแพร
ครอบครัวได้หมดเลย
เอาแพรหยิบ
เอาไปหยิบอันหนึ่ง
เฮ้ยใส่ไม่ตายค่ะ
ได้เท่าไหร่
500
ปีนี้ชะโงกวัวรางวัลใหญ่
เอาแพ้จับแพ้จับ
500
150
ใช่ไหมโกขวัญ
500
ใบเดียวนะคะ
มากกว่า
อาจจะแพ้เท่าไหร่คะ
เฮ้ยใบเดียวใบเดียว
เท่าไหร่
เอาใบไหน
แล้วนี่ของใครอ่ะนี่ของใครนี่ของใคร
แพ้น้ำเงิน
แม่เปิด
ตา
มันหมดเลยอ่ะ
เลือกเอาเลือก
เร็ว
หมดอ่ะ
แกเขาจะแกะ
ไม่มีมากกว่า
อันไหนก็ได้
แกะท้ายแกะ
มากกว่าเท่าไหร่
ไปฉีกนั้นมันเละ
1 2 3
เดี๋ยวแบงค์ขาดอ่ะ
อะไร
500
อุ้ยดี
มากสุดเลย
500ด้วย
คนสามคนสุดท้ายอ่ะ
อ้าวแต่คนท้ายแล้วกูคนสุดท้ายคนสุดท้าย
แม่มีแบงค์500อ้าวไปมานับดู
แด
ไปเลย
ถ่ายแล้ว
ไม่กันเหลือ
ถ่ายไปหมดเลยพอดีหมด
เอาไปมาม่าก่อน500
รางวัลแรกๆออกไปเลยไม่รางวัลสุดท้าย
จะบอกตัวเดียวเว้ย
เจ๊แพ้เท่าไหร่
ไม่มีรางวัลใหญ่ออกค่ะ
โอ้โหติดกันเลย
เอาแคท
อุ้ยแคทหมดแล้วว่ะครอบครัวนี้ บัสรางวัลใหญ่บัส1 2 3
ทิป
ทิปเลือกไปเลยให้เลือก
500เหมือนกันว่ะ
เลือกเร็วทิปอันไหน
500หมดไหนอ่ะ
อันไหน
500เฮ้ย500ด้วยอ่ะ
เฮ้ยรางวัลใหญ่ๆอยู่หลังๆแล้ว
นี่รางวัล1 2 3ดูนี่
ไม่เอาเอา
ลาวา
การจับอะไรกันอันนี้เหรอ
เอาไปแล้ว500อ่ะ
มา
แคทเท่าไหร่ลูกป้าแกะให้
ได้
อยากจับ
เดี๋ยวค่อยถามก็ได้อยู่ตา
2,000ว่ะอันนี้ของฉัน
ไม่ถึง 500
ไม่มีอ่ะเกินกว่านั้นแล้ว500หมดแล้ว
600
มี600ด้วยเหรอ
ดุนเอาเล็กสุดดีกว่าจับให้แปะจับให้แปะจะแปะเอา
ไม่เหลือกองเยอะเลยว่ะไม่เหลือกองเยอะ
ให้มาแกะ
ให้มา
พ่อจับเอง
ให้มา
เฮ้ยใครไม่ออกวะ ให้แพรจับแพรจับ
ยังไม่ออกอ่ะ
มันมีแต่500 600วะ
เฮ้ยสองอันสองอันสองอันเอา
อะไรวะ
ไม่รางวัลใหญ่อยู่ในมือไม้ไม่ออกไม่ออก
แกะให้ดูหน่อยแกะให้
เบนยังไม่ออกโบยังไม่ออก
แม่ป้าป้าป้าเลือกเอาป้าเลือกเอา
เฮ้ยทำไมมีรางวัลใหญ่เก็บไว้วะ
มาไหนนี่ไงนี่ไง
อ๋ออยู่ในนี้ป้าก็อยู่ในนี้
เฮ้ยใครยังไม่ออกบ้างวะ
นี่ไง
โอ้
มาจับมาจับ
ไอ้เบนอีกคนนึง
อันนี้รางวัลหนึ่ง
เบนด้วย
นี่ไง
อันนี้1 2
จับฉลากจับฉลาก
อะไรวะ
อะไรวะมันยังไม่รู้อีกเหรอ
1 2 3มันไม่ออกเลยว่ะ
น้องจีน
น้องจีน
ให้น้องจีน
มาไปให้น้องจีนมาไปให้น้องจีน
หลวงพี่มือเท่าไหร่
แล้วกูก็500เหมือนกันเหรอ
น้องจีน
มาแก่เลยว่ะมาแก่
ช่วยแกะ
600
อันนี้ของน้องจีน
700เท่าไหร่วะ
อุ้ยของมา
เฮียกายเฮียกาย
อ้าว600พี่600มาอะไร
อันเดียว
เหลือ2 อัน
สองอัน
700
มีสองอันป่ะเนี่ย
เอาอันเดียวอันเดียวอ่ะเฮ้ยนี่เหลือกี่อันแล้ว
เบน
เฮ้ยเหลือกี่อันวะ
อ้าว
สองอันสองอันอ้าวสองอันทำไมเหลือสองอัน
1 2 3ไม่ออกเลยอ่ะ
เอาใหม่จับมา
อ้าวเนี่ย
อ้าว
อ้าวโบไม่ออกยังนี่ยัง
ไอ้บอลจับไปแล้วไม่
เหลือ3เนี่ยมาม้าก็ยังไม่ออก
อันนี้เหลืออันหนึ่งเหลืออันหนึ่ง
ไอแอร์ออกยัง
แล้ว
นี่อะไรนี่
เบนได้
ไปแล้ว
พี่เมียนตก
ให้มาถือเหลือรางวัล1 2 3
เนี่ย1 2 3
เออแล้วนี่เกินว่ะ
ก็ขวัญไง
ใครไม่มีชื่อบ้าง
นี่เหลือกี่อัน
3ใครไม่มีตัวชื่อบ้างไอ้โบนี่นะ1 2 3อยู่นี่แหละต่อไปรางวัลที่3รางวัลที่3
แม่ชื่อโบ
รางวัลที่3ใครจับ
จับ
จับให้
ไกลไกล
รางวัล
รางวัลที่3
3
รางวัลที่3
ก็นี่ไงเหลือ2 3
นี่ไงโบ อ้าว2กับ1
ให้ขวัญให้ขวัญให้หมอ
ให้สองให้สอง
สองเฮ้ยอันที่สองหรือหนึ่ง
เอาให้โบจับ
สองสอง
สอง
นั่นนั่น
ไม่เอาไม่เอา
คนที่สองเองคนเข้า
เอามานี่เหลือไม่รู้ของไม่รู้เลยเหลือ
ไออันหนึ่ง
สอง
ลุ้นครับลุ้น
เดี๋ยวก่อน
หมวย
นั่น
ขวัญ
ชะโงกทัวร์ครับชะโงกทัวร์
ไหนอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
โอ้ my god โอ้ my god
หมอ
หมอปัง
โอ้ my god
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ลุ้นครับลุ้น
นี่เหลือหนึ่งอะทำไมเหลือวะทำเกิน เอาพิเศษใครอยากได้พิเศษ
เอาไม่ได้พันใส่พันของมือกระดาษใส่
ไง
เอ้ย
ของจีนอยู่ไหนอะ
เฮ้ยกระดาษพับใส่อ่ะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าให้มาถือของจีนอ่ะ
จีนแหงเลยอันนี้แหละของจีน
จีน
ของจีนไม่ใช่
ไม่ใช่
จีนของจีนเนี่ยครบแล้ว
อันนี้ของจีนครบแล้วล่ะ
โบเท่าไหร่โบ1,000เหรอ
นี่ไงตัวอี2,000รางวัลที่หนึ่ง
เท่าไหร่
โอ้ my god
เนี่ยขวัญได้2,000เหรอ
อันแน่นอน2,000โอ้ my god
โอ้เลี้ยงสเต็ก
1,700
1,400หรือ1,500ที่สอง
น่าเชื่อเลย
อาเมมีรางวัลพิเศษอีก3 ใบ
ไอ้ขวัญไม่เคยมาได้วันที่หนึ่ง
เมื่อวานขวัญเดินใน ICU มั่วๆอีกเขาบอกว่าหมอจับฉลากเลยผมบอกไม่มีของรางวัลจะจับนี่ขวัญไม่มีเขาบอกไม่เป็นไรเขาบอกไม่ใช่ของพี่ทำฉลากกันเองแล้วให้หมอจับได้จับปุ๊บได้500 บาท
โอ้
คนอื่นได้
บล็อกเด้งบล็อกเด้งให้เจ้ามือ
มา
ไพ่มาไพ่อยู่นี่หว่า
ที่หนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
2,000
อาทิตย์สามเท่าไหร่อ่ะ
เสียเล่นไหมครับ ลูก3 คนพอดีเลย
500ไอ้ อีก3 ใบ
เฮ้ยตามติดชีวิตตามติดชีวิตแพตตี้
ไม่ต้องเด็กๆก็พอ
ให้พวกนี้จับ
ถ่ายคนอื่นแล้วถ่ายคนอื่นแล้ว
คนอื่นอ่ะ
ถ่ายคนอื่นแล้วไง
ให้เข้าจับใหม่
ให้มาจับ3 คน
ได้ที่เหรอฮะ ให้ไปคนละพัน
เฮ้ยมาทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมาไม่ต้อง
โอ้ยไม่เอา
ใครเล่นหมากรุกใครเล่นหมากรุก
6 คนก็ครอบครัว1,000
ซ้อมเก็บไปเป็นข้าง
อ้าวเฮ้ยได้ครอบครัวละพันเว้ย เฮ้ย
ไม่เอาเก็บไป
เอาเก็บไปเก็บไปไม่เอา
งั้นมาเป็นเจ้ามือบอกเด้งดีกว่า
มาไปเล่น
บอกเด้ง
คนละพัน
ไป
มากูเป็นเจ้ามือ
มาไว้เป็นเจ้ามือ
กินไวน์
แค้นอยู่
โบยอะไรอยู่มาเจอโบ
บอกจับให้ดูนี่มีเงินเปล่า
อะไร
โอ้ยังไม่ได้แตะอะไรเลย
เดี๋ยวนี้เมียไม่ห้าม
ตายแล้วนี่มันจะเป็นแม่หรือเป็นลูกวะเนี่ย
แม่
ลูกสาวคนโตห้ามทีลูกสาวคนกลางห้ามทีถ่ายคนเล็กยังไม่ออกมาห้าม
ไม่น่าเชื่อเลยโอ้ my god กินจะเล่นกับใคร
1,000 2,000กลายเป็น500 600
คุณลุงแก10 กว่าคน20 คนคนละ5,000
เฮ้ยแพ้
มาเถอะมาเถอะมา